ความเชื่อเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญต่อการที่จะทำให้คนเราสุขภาพดีหรือไม่ดี และมันสอดคล้องกับสิ่งที่คนไทยเรียกว่าขวัญ ขวัญเนี่ยเป็นตัวสะท้อนความใส่ใจสุขภาวะทางจิตวิญญาณของการแพทย์แผนไทย ในโลกตะวันออกเนี่ยเราจะให้ความสำคัญกับความสมดุลของร่างกาย และการอยู่อาศัยสอดคล้องกับธรรมชาติ สมดุลกับธรรมชาติ สมดุลกับชีวิต วันนี้ผมจะมาพูดถึงจุดเด่นๆของการแพทย์แผนตะวันออก ปัจจุบันไปเรียกกันว่าเป็นการแพทย์ดั้งเดิม ได้แก่การแพทย์แผนจีน การแพทย์แผนอินเดีย การแพทย์ยูนานิ แล้วก็การแพทย์แผนไทย การแพทย์แผนตะวันตกเนี่ยจะเป็นการแพทย์แบบแยกส่วน การแพทย์แบบทำลายล้าง หาสาเหตุ หาเชื้อโรค แล้วก็ทำลายมัน ในขณะที่การแพทย์แผนตะวันออกเนี่ยเป็นการแพทย์แบบองค์รวม เป็นการแพทย์ที่พึ่งพาเกื้อกูลกัน การแพทย์แผนจีนเนี่ยก็เป็นการแพทย์ที่มีมาหลายพันปี จะเป็นการปรับสมดุลของร่างกาย ใจ สิ่งแวดล้อม เป็นไปตามทฤษฎีหยินหยาง ทฤษฎีชี่ ธาตุทั้งห้า ที่เป็นอวัยวะภายในทั้งแบบอวัยวะกลวง อวัยวะตัน แล้วก็เป็นการสมดุลของร่างกายของคนเรากับสภาพแวดล้อมภายนอกแบบองค์รวม